ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลัก เช่น การติดต่อประสานงานทำให้เกิดการรู้จักกันได้ บางคนก็มีสายงานอาชีพเดียวกันเป็นต้น ทั้งนี้ก็เป็นสาเหตุมาจากการที่ดาวอังคารซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการงาน โคจรสัมพันธ์กับดาวพุธที่กำลังโคจรกุมอยู่กับดาวแห่งความรักอีกทีหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรตรวจสอบสถานะของคนที่เข้ามาในชีวิตสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดรักซ้อนขึ้นได้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้พระเคราะห์ดวงสำคัญก็คือดาวพุธที่ทำการโคจรย้ายราศีถึง2ครั้ง และเป็นการโคจรหลบมุมอับแสงเข้าสู่ทุสถานภพและกุมอยู่กับพระราหู ซึ่งการทำบุญสร้างกุศลประจำเดือนนี้นะครับ ก็จะเน้นไปที่ดาวพุธเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 17 รูป ซึ่งเป็นกำลังของดาวพุธ การทำบุญเสริมกำลังของดาวพุธนี้นะครับ จะเป็นการต้านทานอิทธิพลร้ายอันเกิดขึ้นจากเรือนมรณะ และไปกุมอยู่กับพระราหูที่เป็นบาปเคราะห์ใหญ่อันเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูให้มีกำลังทุเลาเบาบางลงไปนะครับ วิบากอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นจะได้จางคลายลง และนอกจากนี้ดาวพุธยังเป็นพระเคราะห์คู่มิตรกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวจันทร์อีกด้วย